นี้วันดีมากๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่ไก่โทรจากเชียงใหม่อ่ะพูดแล้วขนลุกนะ สุดยอดนะครับนี่เห็นไหมขนลุกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน มันจะหายลุกแล้วพี่เอ้ย นี่พี่ไก่ <laughs> ขนลุกทำไมเนี่ย นะฮะประทับใจพี่เอ้ยที่พี่น่ารักมากๆนะครับ ติดตามน้องกิตนะครับ พี่ไก่ผมก็ไม่ได้ สอบถามละเอียดนะว่าติดตามนานแค่ไหนแต่พี่ไก่บอกว่าติดตามมาได้สักพักนึงแล้วนะฮะ เป็น FC นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับสำหรับพี่ไก่นะโทรปุ๊บโอนปั๊บอะเนี่ยขนลุกไม่หายเลยพี่เอ้ย พี่เขาสุดยอดอะเนี่ย <laughs> อยากเข้าห้องน้ำป่ะเนี่ยไม่ใช่นะฮะ สุดยอดนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยที่ไว้วางใจนะครับน้องกิตทางร้านด้วยนะครับ นี่ โทรปุ๊บโอนเงินปั๊บนะอีกหนึ่งเคสที่ไม่ได้มาดูรถนะครับเพราะพี่ไก่อยู่ที่ไหน อยู่เชียงใหม่ นะอยู่เชียงใหม่สุดยอดมากๆนะน้องกิตก็คิดถึงเชียงใหม่นะเพราะว่าอย่างที่คุยกันน้องกิตเคยบอกว่าน้องกิตเคยเรียนอยู่เชียงใหม่อยู่นวมินทร์นะนวมินทร์อะไรนวมินทราชูทิศพายัพนะครับ ชื่อยาวมากอยู่ข้าง700 ปี คือไม่ได้ไปนานแล้วว่าไม่ได้ไปนานมากๆนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแต่เพื่อนบอกว่ารถเยอะมากนะรถติด <laughs> เพื่อนก็บ่นนะครับ แต่เคยไปล่าสุดรู้สึกเคยเห็นล่าสุดนะ รู้สึกว่าโรงแรมจะเยอะขึ้นนะเยอะมากๆ แต่ก่อนนี้อยู่เชียงใหม่คือ100 เดียวอะตอนน้องกิตเป็นเด็กมัธยมอะนะ100 เดียวแล้วมอไซค์หนึ่งคันเนี่ยไปเที่ยวอยู่เชียงใหม่ได้เป็นวันๆนะ อยู่เที่ยวอยู่กินข้าวอะไรเงี้ยโอ้โหสบายมากนะสำหรับเชียงใหม่นะอันนี้คือชอบมากแต่ก่อนนะหนาวคือหนาวจริงๆอะ หนาวจนแบบโอ้โหเข็ดอะนะครับ อากาศดีน่าท่องเที่ยวนะครับ เชียงใหม่คนก็น่ารัก นะอาหารก็อร่อยนะ น้ำพริกอ่องนะครับลาบเหนือนี่คือสุดยอด นะครับ อร่อยสุดนะครับ พูดแล้วก็น้ำลายไหลเลยพี่เอ้ย <laughs> ให้ดูรถด้วยเล่าไปด้วยนะ อันนี้คือพี่ไก่นะครับโอ้โห รอรับรถได้เลย แต่น้องกิจจะ ลงคลิปอีกทีเนี่ยอาจจะต้องรอพี่ไก่รับรถนะครับ ถ่ายไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลงให้อีกทีนะครับผมไม่ว่าพี่ๆคนไหนนะเหมือนที่น้องกิจเคยบอกหลายๆคลิปนะครับว่าโอนเงินปุ๊บเนี่ยโอนเล่มปั๊บนะครับนี่เดี๋ยวไปโอนเล่มให้ทันทีนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ พอดีมีสายเหนือด้วยนะฮะ พี่ไก่ก็รอรับรถได้เลยนะครับให้ดูก่อนนะครับว่ารถสวยมากนะฮะ ส่วนถ้าใครที่พลาดคันนี้เนาะไปวีออสนะครับ อารมณ์คล้ายๆกันแต่คันนี้ก็4ประตูนะสีเทา น่าขับน่าใช้เช่นเดียวกันนะครับ นี่สวยๆเลยหรือจะไปวีออสก็ได้นะครับ ก็ดี วีออสสีขาวนะครับ นี่น้องกิตให้ดูครับ อัปเดตนิดนึง แล้วก็นิสสันมาร์ชไปแล้วนะครับนิสสันมาร์ช อย่างที่บอกใครช้านี่คือเดี๋ยวเนี้ย พี่ๆกลับมากันเยอะนะครับ เพราะว่าปลายปีแล้วนะครับ อีก 2 อาทิตย์จะสิ้นปีแล้วอะ แล้วโปรโมชั่นน้ำมันเต็มถังก็จะหมดแล้วนะฮะ ให้เฉพาะเดือนนี้นะ ใครจะออกรถรีบออกเลยนะครับ นี่ นะวีออสสวยๆนะครับ ใครที่ชอบซิตี้มาคันนี้เลยนะครับ เอาไปซิ่งได้เลย ล้อแท้นะ นี่ล้อแท้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ ลืม นะนอนดึกสมองเบลอร์นี่วีออสนะครับ ถ้าพลาดยาริสมาวีออสเท่านั้น ตอนนี้ยาริสหมด มารุ่นพี่อย่างเอาติดก็ได้นะครับ เนี่ยให้ดูนะครับ ตอนนี้เรามาโอนเล่มกันนะฮะ ให้ดู ว่าน้ำมันเต็มถังนะครับเนาะ ใครที่ออกรถภายในเดือนนี้นะครับ นี่จ่ายปุ๊บโอนปั๊บนะฮะ โอนปั๊บรับโชคเดี๋ยวส่งขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ รอโอนเล่มแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างรอแล้วก็มานั่งพูดคุยกันนะฮะ <laughs> ตะกี้ พี่ปาเจโร่อยู่ในซองใช่ไหม เขาจะถอยรถแล้วรถจอดซ้อนคันจอดเยอะมาก ผมก็ ที่แรกว่าอาสาจะถอย แล้วไปวนให้พี่เขาได้เอารถออกจากซองนะ แล้วพี่เขาบอกไม่เป็นไรครับป๋าว่างั้น โอ้พี่เอ้ยสมพรปากเถอะนะ เรียกป๋าเลย <laughs> โอ้ยเนาะอยากรวยมั่งอยากเป็นเสี่ยอยากเป็นป๋า <laughs> นะก็เลยลง ถอยพี่เขาบอกไม่ต้องไปวนก็ได้ป๋าแค่ถอยว่างั้นผมก็ถอยโอเคโอเคครับได้เดี๋ยวผมช่วยแล้วก็ไปช่วยเลื่อนรถพี่ช่วยพี่เขาออกนะครับพี่เขาขอบคุณใหญ่เลยขอบคุณครับป๋าขอบคุณครับไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร พี่เขาขับไป นะน่ารักอะอย่างเงี้ยน่ารักนะครับเป็น สังคมที่มีน้ำใจอะผม happy นะพูดถึงเชียงใหม่เนี่ยอุ้ยผมก็ได้คุยกับพี่ไก่นั่นแหละวันนั้นแหละได้พี่ไก่โทรมาผมก็บอกว่าผมเคยเรียนเชียงใหม่อะเนาะ เรียนอยู่นวมินทราชุทิศพายัพเมื่อปีสัก22 ปีที่แล้วอะ <laughs> นานไหมนานจนผมลืมนะแต่ก่อนอู้กำเมืองนี่ เป๊ะเวอร์ประเดี๋ยวนี้อู้บะทอกครับอู้บะจ้างละ <laughs> พูดไปก็ไม่มั่นใจนะพูดผิดพูดถูกอู้เหมือนคนไปต่างจังหวัดแล้วไปอยู่ใหม่อะจะพูดแบบไม่ค่อยเก่งอะพูดประมาณนั้นอู้แบบอู้บะทอกอู้บะจ้างเนาะ <laughs> นะครับแต่พออู้ได้อยู่แต่ก่อนบ้านอันนี้มาพูดคุยกันเนาะแต่ก่อนบ้านอยู่ แถวประตูถ้าจำบ่ผิดนี่ประตูสี่แยกหายาเนาะไอ้ไก่น่าจะฮู้จักนะฮะ นี่อู้เมืองใสเลยครับนะฮะ <laughs> นานๆจะได้พูดโอ้ดีใจนะเกือบลืมนะคำเมืองอ่ะอยู่แถวโรงหนังทิพเนตรอ่ะสี่แยกหายาเนาะแถวนั้นเลยนะครับแถวนั้นเลยตอนนี้แม่บ้านไม่อยู่แม่บ้านไปโอนเล่มแฟนคนแรกก็คนเจียงใหม่เนอะจะบอกเฮ้อ <laughs> โอ้ยเมินแล้วนะเป็นตอนเป็นหนุ่มอ่ะ ไปโอ้โหเจอกันครั้งแรกวันลอยกระทงเรียบร้อย นะ <laughs> ขึ้นชื่อเลยนะวันลอยกระทงเนี่ย <laughs> เป็นแฟนกันเลยทีนี้ นะฮะยาวเลย <laughs> อันนี้พูดกันขำๆเนาะ แต่เรื่องจริงนะ <laughs> คิดถึงครับคิดถึงเชียงใหม่คิดถึงอาหารเชียงใหม่คิดถึงบรรยากาศเชียงใหม่ทุกอย่างของเชียงใหม่เนี่ยคือ ดีอ่ะนะฮะผมยังคิดอยู่เลยว่าถูกหวยมีตังค์ผมก็อยากซื้อบ้านอยู่เชียงใหม่นะ บรรยากาศดีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ อย่างที่บอกเนาะสาวๆก็น่ารักนะครับ ของอะไรค่าครองชีพก็คงไม่สูงมากอะแต่ก่อนนี้ก็อย่างที่บอกไป100เดียวอยู่สบายสบายมอไซค์คันเดียวแวดนะต้องเรียกว่าแวดนะคือขับรถเที่ยวอะรอบเมืองอะ แต่ก่อนนี่คือวันลอยกระทงนี่คือโอ้ยสนุก นะ สนุกมากหนุ่มสาวนี่คือม่วนนะ <laughs> นัดสาวนี่แต่ก่อนนี่นะโอ้โห เหมาะขนาดนะต้องเรียกว่าเหมาะขนาดเลย <laughs> อู้ไปก็ยิ้มขำไปเนาะคิดถึงนะ โอ้ยบนหน้าโตไวเลยพี่เอ้ย แต่ก่อนมันม่วนอ่ะมันบดมันต้องกึดอย่างเนาะแอลก็คือแอลกินคือกินเที่ยวคือเที่ยวปัจจุบันมีก็หนี้ก็สินปวดหัวเครียดเรื่องงงเครื่องงานหาเงินจ่ายหนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> จะไปใต้จะไปอีสานเฉยเลย หลุดทีไรไปอีสานไปลาวตลอดเลยผมเนี่ยนะบ้านอยู่ อุตรดิตถ์ ติดเลย นะติดลาวเลยแหละนะครับเลยออกอีสานหน่อยลาวนิดๆส่วนใหญ่ออกลาวเลยนะ <laughs> ออกลาวเลยคนเลยนี่ภาษาเดียวกันเป๊ะเวอร์คราวแล้วคุณหมอโทรมาผมเว้าใส่คุณหมอเลยคุณหมอบ้านคุณหมอเว้าแบบนี้ก็นี่พี่เขาจะออกอีกละเดี๋ยวผมขยับรถช่วยพี่เขาก่อนเดี๋ยวถามก่อน พี่รถคันไหนครับ อ๋อคันนี้เดี๋ยวผมออกวนออกให้จะได้ออกได้เนาะ นี่ผมบอก ผมวนออกให้เลยพี่ผมไม่กักที่หรอกผมช่วย เต็มที่นะครับนี่อีกคนละ พี่เขารถตู้อ่ะไปเดี๋ยวขอขยับรถก่อนครับเรากลับมาต่อฮะ ตะกี้ก็ขยับรถให้พี่เขาเนาะ ไม่เลยไม่ได้ถ่ายไม่ถนัดนะครับก็ตะกี้มีคันหนึ่งออกตรงเนี้ยที่ผมจอดเนี่ย นะครับพี่รปภเขาช่วยขยับรถช่วยโบกนะฮะคนที่ถอยออกไปเลยเขาก็ยกมือไหว้รปภโอ้ยผมเห็นภาพอย่างเงี้ยคือประทับใจนะน่ารักแต่ต่างคนต่างมีน้ำใจนะช่วยเหลือกันคนที่ได้รับเขาก็ขอบคุณอะไรเงี้ยฮะ คือโอเคโอเคมากๆนะมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่มัน เติมหัวใจเราอะให้สดชื่นอะไรเงี้ย ผมจะชอบเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยเวลาผมขับรถอะคือผมจะชอบเอาคลิปกล้องหน้ารถของผมอะนะ เวลามีน้ำใจให้ทางอะ มัน happy อะพยายามเก็บภาพไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมาคอยลงให้ดูแต่ว่าในระหว่างคลิปอะมันจะมีเสียงเพลงเนาะมัน ลงไม่ได้มันจะติดลิขสิทธิ์นะครับก็เลยว่าต้องตัดเสียงออกก็เลยเป็นภาพอย่างเดียวนะฮะก็อาจจะดูแบบเงียบๆขับรถมีน้ำใจให้ทางอะไรเงี้ยนะฮะ ประมาณนั้นนะระหว่างนี้เราก็รอ โอนเล่มอยู่นะครับคงไม่น่านานเท่าไหร่แต่ในระหว่างที่เรารอเนี่ยเราก็พูดคุยกันจะได้ไม่เหงา นะใครจะเหงาน้องกิตเนี่ยจะเหงา <laughs> นั่งก่อยนะครับนั่งรอ แต่ ประทับใจครับนะยินดีบริการเต็มที่เลยนะครับว่าพี่ไก่ก็น่ารักมากๆนะครับทำให้ผมคิดถึงเชียงใหม่เนาะ <laughs> คิดถึงว่าแต่ก่อนอ่ะเราเคยอยู่เชียงใหม่มันมีความสุขจริงๆนะครับแต่ก่อนเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปนานฟังเสียงเอานานแค่ไหนนะเราก็คิดถึง แต่ก่อนอ่ะเราเคยเที่ยวเคยอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ย มีความสุขครับตอนวัยรุ่นนะ ม่วนนะครับ <laughs> สนุกสนุกนะครับไปเที่ยววันสงกรานต์นี่โอ้ยสาดน้ำกับสาวนี่นะ ม่วนม่วนนะครับแต่โตมาเอาละเริ่มไม่เล่นสงกรานต์มาหลายสิบปีแล้วนะฮะ คือไม่รู้เป็นไรนะครับไม่อยากเล่นน้ำเหมือนแต่ก่อนนะเนาะเราไปเล่นสนุกสนานสาดน้ำใส่ สาวอะไรเงี้ย ตอนนี้เนื่องด้วยมีแฟนมั้งครับหรือว่าเราโตแล้วอะมันก็คงไม่อยากจะเล่นอะไรอย่างนั้นประมาณนั้นนะมั้ง นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ผมนึกอะไรได้ผมก็จะพูดไปแล้วนะ ผมจำความได้ว่าผมไปตั้งเต็นท์ดอยอินทนนท์กับเพื่อนอะ คือมันหนาวแต่ก่อนหนาวแบบหนาวสุดๆอะ หนาวมากอะหนาวจนแบบว่า ผมใส่ถุงเท้านอนกลางเต็นท์ใช่ไหมถุงเท้าเปียกอะ หนาวแบบตัวสั่น ฟันสบกันอะ แล้วแบบไม่เอาอีกแล้วอะเข็ดอะหนาวขนาดนั้นอะดอยอินทนนท์นะ ผมไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่ากี่องศาแต่ว่ามันหนาวจน เข็ดอะนะแต่ก่อนก็ไปตั้งเต็นท์กับเพื่อน ทำอะไรกินกันอะไรเงี้ยตั้งเต็นท์นั่งพูดคุยกันปิ้งย่างนะครับ อย่างนั้นเลยตื่นเช้าก็ไปดูดอยพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ บนยอดดอยอะไรเงี้ยนะครับ happy แต่ก่อนผมจะบอกว่าผมเป็นเด็กแว้นนะเชียงใหม่อะเรียกว่าเด็กแว้นเลยนะแต่ไม่ซิ่งแบบซิ่งกลุ่มนะคือแว้นไปโรงเรียน <laughs> ขับรถเร็วชอบขับรถเร็วตั้งแต่เด็กตั้งแต่ม.ต้นน่ะ แม่ซื้อโซนิกให้นะ Honda Sonic จำได้อย่างที่ผมบอกในคลิป MG เนาะเป็นโซนิกสีเหลืองอยู่ประตูหายาแล้วไปเรียนนวมินทร์อ่ะมันก็ไกลอยู่นะแต่ว่าเรามันก็ประมาณถ้าจะไม่ผิดประมาณ20นาทีก็ถึงแล้วมั้ง นะครับชอบขับรถ มอไซค์แต่ก่อนซิ่งมอไซค์สนุก นะหนาวเลยแหละสั่นเงงแต่ก่อนเชียงใหม่หนาว นะไปเรียนนวมินทร์อ่ะขับมอไซค์ถ้าใครอยู่เชียงใหม่จะรู้เลยนะครับ <laughs> เสร็จนี้เราก็จะไป เอารถขึ้นเทรลเลอร์นะครับส่งให้พี่ไก่กันเดือนนี้ก็พี่ๆน่ารักทั้งนั้นเลยคลิปนี้ลงเมื่อวันอาทิตย์นะเดี๋ยวรอพี่ไก่รับรถก่อนแล้วก็ต่ออีกวันหนึ่งก็จะเป็นของพี่เมย์เลยคือวันอาทิตย์เนี่ยมันจะมีบอลคู่ชิงชนะเลิศของบอลโลกระหว่างฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินาผมไม่แน่ใจว่าผมจะดูไหมพี่เมย์จะรับรถ <laughs> กลัวตื่นไม่ไหวนอนดึกอ่ะ ถ้ามันเตะตี 2นี่จบตี 4ตี 5เลยนะไม่ไหวแน่นอนนะครับเดี๋ยวว่าไปดูย้อนหลังนะครับแต่ว่านั่นน่าจะมีครั้งเดียวเราก็อยากดูสดอะเนาะคือบอลก็อยากดูงานก็ต้องทำอ่ะ <laughs> มันก็ต้องอย่างว่าเนาะ เราต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆไปหาดูเอาเนาะเรียบร้อยครับผม ส่งให้พี่ไก่นะครับขึ้นเหนือเจ้า เชียงใหม่ ก็ ระหว่างทำธุระแล้วก็เดินทางอาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับ ไงพี่ไก่รับไปก็แวะคาแคร์นิดนึงนะพี่นะ <laughs> แต่ให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้ สวยงามครับ ขอบพระคุณพี่ไก่อีกครั้งนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะฮะ นี่พี่ไก่น่ารักมากๆนะฮะโอเคเด้อขอน้ำมันเต็มถังครับผม ใครที่ออกรถ สนใจยังไงก็โทรได้เลยนะครับ นะฮะไปก่อนครับผม พี่แท็กซี่เขารอละ <laughs> นานเดี๋ยวเกรงใจเขานะฮะ นี่ ปิดบัญชีให้อย่างรวดเร็วนะ ถ้ารับซื้อนะครับ ถ้ามียอดค้างไงแจ้งได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม ไปแล้วครับผม ขอให้พี่ไก่มีความสุขมากๆนะครับ นี่ตามนี้เลย เดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์ส่งให้เชียงใหม่